นะครับ ถ้าไม่ปลอดภัยผมจะไม่ปล่อย ผมสิบ่ปล่อย
ชุ่มนะ
หมอนี่คือเว้า
หรือท้าวผาครับตอนนี้นะครับ นะครับ อยู่บนนะครับ
ทุกเรียบร้อยนะครับ
ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ขอทีมงานท้าวผาแดงจง
สาม สอง หนึ่ง
ผ่าน ผ่านเลย
แพ้นะครับ
ครับ ตึง ตึง
เดี๋ยวผ่านกันจะบอกว่า
ครับ บั้งไฟไปแล้วครับ อาสาเฮตี้เขาเมฆนิบหายนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าคะแนนจริงครับ เบื้องต้นอาจจะเกินแล้วครับ
ม้วนแล้วล่ะ เต็ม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 
เดี๋ยวเบิ่งซอยกันเด้อ
บ่ยังเห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ บั้งไฟลำดาบเขาเมฆบ่เห็นนะครับ
เอาบ่ได้นี่ แต่มันบ่เห็นหางนั่น
รอลุ้นรอเชียร์กันไปครับ เหลือรอเวลาจริงครับ
อยู่หัวก้อนขาวๆ นั่น โอ้ ขนาดลำมันลำธรรมดาตัวนี้ 200 เลยเด้ เส้นกระจายตัวอยู่นะท่าน เส้นสีตั้งๆ ขึ้นนะฮะ ซ้ายนะครับ เป็นจังได๋หั่นลำดาบ บ่มันไปไกลปานใดเด้อนั่น เอามองขาวลายแตกๆ กันท่านนั่น แสดงว่าหัวข้อนี่สุดยอดแล้วนะครับนี่ ปัดปงเลียงปงเลียงลงมานี่ แน่นอน แน่นอน ความเบาก็ถือว่าได้นะครับ แต่องศาบ่สูงนะครับ นี่กำลังได้ 250 นะครับ เลข 300 เบิ่งเลยนะครับ เลข 300 เบิ่งเลย ที่เป็นช่องน้ำเงินครับ ที่เป็นเงินหลุดจากบางนั่น ตาเป่าได้บ่ไพ่ดำ
บ่
ไม่ กี่ไร่ตายตับมันไว้อยู่ฟากถนนนี่
อันนี้เห็นอยู่
เพิ่นฟ้าสีครีมๆ นั่น ปัดปงเลียงปงเลียงลงมานั่น 200 กับ 80 กว่าแล้วนะครับนี่ เบิ่งเลข 300 นั่นละ มันสิได้ 300 หรือมันสิขาด หรือมันสิข้าม บ่ เลข 300 น้อยๆ นะครับ 300 น้อยๆ ปลายยางสูงๆ นั่นท่าน หางเบียดฝานะครับ ยังทำเวลา ลงมา ตึง 305 คะแนน
305 คะแนนครับ
มันสิธรรมดาบ่ ตึงๆ ไปนั่น มันบ่แม่นแนวได้โลดนะครับ บ่แม่นได้โลด
ลำดาไปครับ พระธาตุเศรษฐีครับ
ว่ามันสิคาบควันออกมา มันบ่ออกมาซะแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
มันสิธรรมดาบ่
ท้าวผาแดงได้ 305 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC ดีครับ